Big body aligned by heaven.
สวัสดีนะครับผมไผ่ฟุต
Hold that thought, stay a single five seconds.
ไฟเลอร์นะครับ
Be like my mama, bear me, bear children, proud papa, father with your ball in the field.
วันนี้ ผมอยู่ในเกม football สอ งพัน ยี่สิบหก นะครับ
But baby,
วันนี้ผมเล่นโหมดมืออาชีพแล้ว กันนะ
where's your pass block? Triple coverage in the end zone.
เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยครับ ผม
I call the shots, I'm the one that scarred you, but stripes do harmonize.
ไม่สบายอยู่นิดนึงนะ ก็เสียงอาจจะประมาณนี้
Use your body,
<coughs>
use your brain. Build that body, feed that name. Prove that theory, know you're sane.
โอ้ยากสิ
Work till glory,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไหนดีวะ
end the game like use your body, use your brain.
ไป อันนี้
Build that body, feed that name. Prove that theory, know you're sane. Work till glory,
สนามสกายสนามสัญลักษณ์ครับ
end the game.
เอาสนามนี้แล้วกันนะ
Green eye chow, green eye chow, nail the bulls, retrieve the chow.
โหมดมืออาชีพ
Green eye chow,
ครั้งแรกที่ผมเล่นนะ
green eye chow, nail the bulls, retrieve the chow.
บุรีรัมย์พบกับ
Green eye chow,
บางกอก สี ขาวนะฮะไปดูกัน
green eye chow, nail the bulls, retrieve the chow. Green eye chow,
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปดูกันเลย
green eye chow.
สองทีมเล่นเพื่อชนะเท่านั้น
เอาละครับ มาแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป
รอบที่หนึ่งครับแข่งกลางคืนนะ
มาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองเริ่มการแข่งขันครึ่งแรกครับ ลองจ่ายทะลุช่อง
อันนี้เดียวเลย
มีช่องให้จ่ายทะลุ
เอาดีเอาดี
จ่ายทะลุครับ
เล่นแบบมืออาชีพ
มองหาทางเลือกแล้วครับ
หัวมืออาชีพก็ต้องเล่นแบบมืออาชีพด้วย
เสียบอลจนได้
เอา เอาดิ
หาช่องจ่ายแล้วครับ จ่ายทะลุ เสียบอลจนได้
เฮ้ย
ฟุตเวิร์กไม่ธรรมดาจริงๆ
ทำไมมันชอบค้างวะผมงงมากเลย
ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ แทงทะลุได้สวยมาก
เอาดิ
ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ
เอาดิ
หลังจากผ่านช่วงต้นเกมที่เหนื่อยไปบ้างตอนนี้ทั้งสองทีมเครื่องติดแล้วครับ
เอาดิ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 
หาช่องจ่ายแล้วครับ
เล่นยากชิบหายเลย
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ มองหาทางเลือกแล้วครับ เสียบอลจนได้ เป็นฟรีคิกครับ
เอาดิ สกัดไว้
รอดตัวไปครับจังหวะนี้ถือว่าผู้ตัดสินใจดีมากครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ เอาละครับหลุดเดี่ยวมาแล้วเหลือแค่ผู้รักษาประตู
เอาแล้วจุดโทษ ใบแดงครับ
ชัดเจนแบบนี้เป็นจุดโทษแน่นอน
มันเสียบผม เอาดิ
เป็นประตูครับ
ปึ๊บ เรียบร้อย
สกอร์ตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับ
เสียบอลจนได้ ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้วหาช่องจ่ายแล้วครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ
ไอ้จันนี้นี่ดักหน้าอย่างเดียวเลย เอาดิ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ มองหาทางเลือกแล้วครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว โอกาสทองมาแล้วครับ
ปึ๊บ เรียบร้อย
เบิ้ลประตูที่สองของตัวเอง
ว้าว สุดยอดไปเลย
เป็นประตูที่เตือนว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายแม้จะนำอยู่ครับ
เอาดิ เล่นโหมดมืออาชีพครั้งแรกก็แบบนี้แหละ
ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ
เอาดิ
เป็นแฮตทริกที่หมดจดจริงๆครับ
ปึ๊บ
เคลียร์ลูก เสียบอลจนได้ มองหาทางเลือกแล้วครับ ซัดเต็มข้อ
ปึ๊บ
เขาทำได้ครับ
เรียบร้อยครับ ช็อตนี้
ถึงจะเสียประตูนี้แต่สถานการณ์ก็ยังคงเป็นต่อครับ
หมดเวลาครับ
พวกเขาจะต้องพอใจกับผลงานในครึ่งแรกอย่างแน่นอน
ใครอยากจะไปดูครึ่งหลัง โอเคครับพร้อมยินดีด้วยไปดูกันเลย มาไปดูกันเลย มาแล้วครับ สลับฝั่งกันครับ
เริ่มครึ่งหลังครับมีเรื่องที่ต้องแก้ไขพอสมควรจากผลงานในครึ่งแรก
ดีเดียวเว้ย
เสียบอลจนได้ จ่ายทะลุ
เรียบร้อยทะลุได้แล้วทะลุ
เข้าไปแล้วครับแต่ขายเกือบขาดก็ว่าได้
อือ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือครับ
แม้สถานการณ์จะยังเป็นต่อแต่ลูกนี้ก็ถือเป็นการเตือนสติครับ
ไป
เสียบอลจนได้
เอาแล้วครับ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ เสียบอลจนได้ footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ
เอา
จังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับ
ฟรีคิก
เกมผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับทั้งสองทีมสู้กันด้วยแท็กติกได้อย่างน่าสนใจ เสียบอลจนได้
เอาดิเอาดิ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เสียบอลจนได้ แทงทะลุได้สวยมาก
อือ
เรียบร้อยเป็นประตูครับ
ว้าวสุดยอดไปเลย
แม้สถานการณ์จะยังเป็นต่อแต่ลูกนี้ก็ถือเป็นการเตือนสติครับ
สนุกเลยครับ กับการเล่นฟุตบอลนะครับ
พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว
เอาดิเอาดิ
อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ
เอา ติดนี่ติด
เสียบอลจนได้ มีโอกาสแล้วครับ
ล้ำหน้า
พวกเขาพยายามสร้างพื้นที่
เอาดิ
จ่ายทะลุ พวกเขาขึ้นนำแล้วจะชนะหรือเปล่าก็อยู่ที่เกมรับแล้วครับ เสียบอลจนได้
อะไรวะ
ฟาวล์ครับผู้ตัดสินรีบเข้ามาที่จุดเกิดเหตุทันที
ฟาว
กำลังจะเตะฟรีคิก
เฮ้ย
จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูอ่านเกมได้ขาดจริงๆ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
เอาดีมา
มองหาทางเลือกแล้วครับ โอ้โห
อือ
ตรงตะข่ายครับ ถึงจะเสียประตูนี้แต่สถานการณ์ก็ยังคงเป็นต่อครับ
เอาดิ
footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว แทงทะลุ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ ปล่อยให้หลุดมาแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ ป้องกันได้ดีครับ ซัดเต็มข้อ
เอาไม่เข้า
ออกไปอย่างเฉียดฉิวครับ มีตัวสำรองวอร์มอยู่ข้างสนาม
ตัวสำรองมา
เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ
เอาดิ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จังหวะนี้ป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยมพ้นอันตรายแล้วครับ
เอาดิ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เสียบอลจนได้
เอาดิ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
เฮ้ย
เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ
หมดเวลา
ทดเวลาครบแล้วครับในที่สุดผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
ว้าวเป็นไงบ้างครับ เจ็ดศูนย์ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยครับกดไลค์ผมด้วยกดติดตามผมด้วยเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ